<laughs> ก่อนอื่นคุณโยมแหละต้องไม่เครียดเอง <laughs> ถ้าคุณโยมไม่เครียดสักเอง บรรยากาศต่างๆมันจะดีขึ้น ก็เห็นใจนะคุณโยม ว่า ลูก ก็คือความความหวังของเราทั้งสองคนตายายอ่ะนะ เพราะฉะนั้น มันก็บางทีก็อดจะเครียดไม่ได้แต่ยังไงก็ตามคุณโยม ถือหลักอย่างนี้ คือก่อนอื่นก่อน ดูแลพ่อบ้านให้ดีครับ ทำไม เศรษฐกิจของบ้าน <laughs> ดูแลพ่อบ้านให้ดียังไงเสียเศรษฐกิจของบ้านขอให้ ดำเนินไปได้ราบรื่น พ่อบ้านจะหาเก่งเท่าไหร่ทำงานเก่งเท่าไหร่ก็ตาม ถ้า ช้างเท้าหลังคือแม่บ้าน ระวังหลังไม่ดี คือ ทั้งรายจ่ายทั้งราย ละเอียดปลีกย่อยในบ้านเนี่ย ถ้าแม่บ้านทำดีซะแล้ว พ่อบ้านกลับมา หน้าบานตั้งแต่ที่ทำงานมาพอมาถึงบ้านหน้ายิ่งบานหนักเข้าไปอีก ถ้าอย่างนี้ชนะไปแล้วหนึ่งทับ <laughs> เราไม่ต้องห่วงเศรษฐกิจ ทีนี้สำหรับลูก ลูกนะเอาละ มันเป็นความหวังมันเป็นหัวใจของเรา สองคนตายายแต่ว่า ไม่เป็นไร เราเจาะลงไปดูที่ตรงใจลูกเราก่อน ว่า จริงๆแล้ว ในเรื่องของการร่ำการเรียนของลูกเนี่ย ใช่มันเป็นความสำคัญต่อเขาในอนาคตเพราะว่า นั่นคือการศึกษาคือการปูพื้นฐานในเรื่องอาชีพให้เขา ในเรื่องของสังคมให้เขา แต่ว่า เมื่อเทียบกับส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือ ในเรื่องของ เอ่อศีลธรรมประจำใจของลูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกเราไม่ได้เสียหายอะไรก็จริงอยู่ ข้อสำคัญก็คือ การรักษาอารมณ์ของลูก ถ้าลูก รักษาอารมณ์เป็น ให้กำลังใจตัวเองเป็น เพียงแค่สองสิ่งนี้นะ ถึงแม้ลูกเราจะมีปัญหาสอบได้ไม่ได้อะไรไม่อะไรยังไงก็ตามทีนะ หลวงพ่อว่าถ้าเป็นหลวงพ่อนะหลวงพ่อหมดห่วงแล้ว ลูกเรารักษาอารมณ์ได้ เราก็ ทำใจเป็นอย่างนี้ความประพฤติดีอย่างนี้เราพอใจแล้ว ส่วนการเรียน เราอย่าเอา pressure อย่าไปกดดันแก แกได้ไม่ได้แม่คอยให้กำลังใจ พอ เพราะว่าได้ไม่ได้ ในชีวิตคนอย่างที่เราว่ากันกับคุณพ่อเมื่อกี้นี้ ขอให้มีความรับผิดชอบเท่านั้นนะความรู้ความสามารถอย่างอื่นเรื่องเล็กหมด เมื่อเป็นอย่างนี้คุณโยม คุณโยมเองนั่นแหละรักษาอารมณ์ให้ดี นั่งสมาธิเยอะๆนะ แล้วก็ ดูแลพ่อบ้าน ไอ้อะไรที่จะเป็นรูรั่วของพ่อบ้านเพราะว่าพ่อบ้านเมื่อ ออกไปทำงานข้างนอกเหมือนทับหน้า เหมือนนักมวยพอขึ้นเวทีต่อยไปต่อยไปบางทีเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมีผิดมีพลาด คุณโยมช่วยดูระวังหลัง ตรงพ่อบ้าน ตรงนี้ให้ดี ไม่ใช่หมายความว่าพ่อบ้านคุณโยมไม่เก่งนะ เก่งแสนเก่ง เราช่วยดูตรงนั้นให้ดี รักษาอารมณ์เขาให้ดีแล้วก็มาดูแลการเงินดูแลเศรษฐกิจ ในบ้านให้ดีเราชนะไปละ ครึ่งค่อน ลูกประคับประคองกันไป แล้วว่าก็ว่านะ สำหรับลูกนะ ขอให้ความประพฤติของเขาดีแล้วการรักษาอารมณ์ของเขาเป็น เมื่อเขาแล้วการที่เขาจะ ได้ทั้งสองอย่างอย่างนี้ จะได้จากไหนคุณแม่ก็เป็นต้นแบบอีกแล้วย้อนมาที่คุณแม่ เมื่อเขาเห็นมากว่าคุณแม่เนี่ยไม่ได้กดดันเขา คุณพ่อก็ไม่ได้กดดันเขา ถ้าอย่างนั้นเป็นเรื่องของความรับผิดชอบส่วนตัวของเขาแล้ว เขาเองเขาก็ไม่เครียดจนเกินไป แต่ถ้าแม่ก็จี้เช้าจี้เย็นถ้าเข้าไม่ได้เอนทรานไม่ได้สอบไม่ผ่านแม่ไม่ยอมอย่างเงี้ยโอ้ ไอ้หนูเอ้ยเอง คราวนี้ไม่รอด คือเครียดซะแล้ว เมื่อปล่อยให้เขาตามเส้นทางของเขาที่ควรจะเป็น ไม่กดดันเขา เขาจะมีเวลาที่จะสำรวจตรวจสอบตัวเอง วันนี้ก็ต้องฝึกให้เขา ไปใช้ความสามารถของเขา เชื่อใจเขาว่าเขาทำได้ นอกจากทำได้แล้วก็ทำดีด้วย เพราะเราสองคน สามีภรรยาก็ประพฤติตัวเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาดูมาตลอดชีวิต เราเองเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น พ่อบ้านเราก็เป็นคนพูดคำไหนคำนั้นพูดง่ายๆเราสองคนตายาย เป็นคนมีความรับผิดชอบต่อคำพูดตลอดมา แล้วลูกเราเท่าที่อาตมาเห็นนะลูกของคุณโยม ก็ประเภทเดียวคุณโยมสองคนนะนะ เขาไม่ใช่คนไม่รักษาคำพูด เมื่อเขามีความ สามารถในการรักษาคำพูดของเขา เขาพูดยังไงเขาก็ทำอย่างนั้นทำยังไงเขาก็พูดอย่างนั้น อาตมาว่าจากตรงนี้เนี่ย แสดงว่าเขามีความรับผิดชอบของเขาพอ พอที่จะให้เราไว้วางใจว่าเขา ทำงานของเขาได้เขาสอบของเขาได้ สมมุติว่า เมื่อลูกของเราเกิดผิดพลาดเกิดสอบไม่ได้ขึ้นมา หลวงพ่อก็ว่านะ ในมุมมองของหลวงพ่อหลวงพ่อกลับไม่เดือดร้อน เพราะว่ามันก็ดีไปอย่าง ลูก คือลูกเราบางอย่างก็อาจจะมีข้อบกพร่องอยู่ แล้วเขาไม่ยอมรับความบกพร่องอันนั้นของเขา วันนี้ถ้าเขาเกิดสอบไม่ได้เออลูก แม่ก็เคยเตือนเรื่องนั้นเรื่องนั้น แล้วลูกคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็ก วันนี้ลูกรู้ด้วยตัวเองแล้วนะมันไม่ใช่เรื่องเล็ก ความที่ เจอความผิดหวังอย่างนี้มั่งเข้า ซึ่งความผิดหวังระดับนี้มันไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องตาย แต่มันกลับช่วยให้ลูกเรา ได้คิดขึ้นมาบ้างหลวงพ่อว่าไม่เสียหลายนะมันก็คุ้ม ถ้าจะเป็นการฝึกให้ลูกเรา รู้จักเปลี่ยน ขยะอะไรให้เป็นปุ๋ยขึ้นมาบ้าง แล้ววันหลัง ไอ้ที่เชื่อเชื่อดีเชื่อความสามารถ อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเคยทำเรื่องนั้นเรื่องนี้สำเร็จจนบางทีกลายเป็นพยองไป วันนี้ก็เลิกพยองได้แล้ว เพราะว่าผลมันฟ้องแล้วนี่ สิ่งละอันพันละน้อยเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นมา ถ้าเราไม่ไปซีเรียสไม่ไปเคร่งเครียดกับมันนักมันก็ไม่เป็นปัญหาอะไร หลวงพ่อจำได้เมื่อตอนหลวงพ่อไปเรียนต่างประเทศเมื่อสมัยยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ไปค้างที่บ้านอาจารย์ ลูกอาจารย์กำลังจะเข้าอนุบาลแล้วเสร็จแล้วก็มาขออนุญาตแม่ขอเล่นมีด แม่ไม่ให้ทีแรกบอกไม่เอาเดี๋ยวบาด ลูกก็จะเล่น แม่ว่าไงก็ได้แต่สัญญากับแม่ก่อนนะ ว่าถ้ามีดบาดแล้วหนึ่ง ห้ามร้องไห้ สองให้ทำแผลเอง ลูกรับปาก และแกก็ไปหยิบมาเลย ไปหยิบเอาทิงเจอมาเอาหยิบผ้าก๊อซมา ไปหยิบไอ้พลาสเตอร์มาหยิบตะไคร้มา แล้วบอกลูกทำเองนะ รู้ไหมถ้าโดนแผลโดนทิงเจอเนี่ยเป็นไงแสบ ระวังนะแสบนะ จำมานะ <laughs> ลูกก็รับปาก I grow enough แกว่าแกโตแล้วแกเล่นได้แกดูแลตัวเองได้ แม่บอกไปหยิบมีดเล่มนั้นมา มีดที่ทื่อที่สุดในครัว แกเอามาเล่น พอรับตาไปอาตมาก็ถาม อยู่คิดว่ามีดไม่บาดลูกเหรอเนี่ย ฉันตอบชัดนะยังไงก็บาดอ้าวแล้วทำให้ลูกเล่นได้ยังไง มันไม่คมนักหรอกบาดก็ไม่ลึก ถือโอกาสจะฝึกลูก มันไม่คมนัก ถือโอกาสฝึกลูก ให้ ทำแผลเป็น เพราะจะต้องเข้าโรงเรียนแล้ว เราไม่ใช่พ่อใช่แม่ยังเอ๊ะทำไมแม่เขาดูเขาปล่อยเขาเข้าใจร้ายกับลูกอย่างนี้ แต่ว่าเออ คุณโยม ไม่ถึงห้านาที ลูกชายวิ่งมาแล้วแม่ <laughs> มีดบาด หน้าเบ้มาเลย แม่ทวงสัญญาเลยลูกสัญญากับแม่ไม่ใช่เหรอว่าจะไม่ร้องไห้ เจ้าลูกชายว่าไงไอ้ก็ยังไม่ได้ร้องนี่ <laughs> ยูสัญญาโดยจะทำแผลเองป่ะทำซะ เด็กรู้ถึงเจอแสบแกจะไม่ยอมทำแม่บอกว่าถ้าไม่ทำแม่จะจับจุ่มลงไปในขวดเนี่ยแกก็เลยต้องทำ แล้วแกขู่นะทำให้ดีนะต้องพันแผลอย่างนี้นะ ไม่อย่างนั้น เดี๋ยว แบคทีเรียเข้าแล้วก็นิ้วมันเน่าแล้วก็ต้องตัดนิ้วนิ้วด้วนนะอ้าวแม่ขู่เลยทีนี้ ก็แกก็ค่อยทำพันแผลแกก็ประสาเด็กพันไม่ได้พันไม่ได้ดี แม่เขาก็เลยใช้ตะไคร้เนี่ยตัดทิ้งที่ลูกพันเอาไป แล้วเขาก็พันให้ดูใหม่เรียบร้อย แล้วก็ถามลูกอยู่คิดว่าอยู่ทำได้ไหมเนี่ยได้ พอได้ปั๊บแกตัดที่แกพันแผลไว้ทิ้งเลยแล้วให้ลูกพันใหม่ ลูกพันอยู่สักพัก แกพันได้อยู่ในเกณฑ์ทีเดียว ก็ยังเออ บางครั้งเขาก็ยังยอมให้ลูกเจ็บเพราะมันไม่ได้เจ็บอะไรหนักหนากับไอ้มีดทื่อๆบาดเห็นเลือดหยดสองหยด ถ้าลูกครั้งนี้จะตก แล้วได้ข้อคิดอีกตั้งพันเรอ อาตมาว่าก็คุ้มอย่าไปซีเรียสกับแก อย่าไป อะไรกับแกหนักหนา ให้เขารู้จักให้กำลังใจตัวเอง ให้เขารู้จักค้นหาข้อบกพร่องตัวเองแล้วแม่คอยเป็นพี่เลี้ยงให้สักหน่อยถ้ารู้สึกว่าแกชักจะ รับอาการนี้ไม่ได้แม่ก็เข้าไป แล้วที่แน่ๆนะ นับแต่วันนี้ไปคุณแม่ ก่อนนอน เวลาจะนั่งสมาธิ อย่างที่ทำประจำนะเรียกคุณลูกไปนั่งด้วย เพราะตอนนี้แกชักจะรู้ว่าแกชักจะเครียดวิธีฝึกให้คลายเครียดมานี่ลูกเอ้ยมานั่งกับแม่เถอะ แล้วก็ไม่ต้องไปพูดอะไร ให้แกวุ่นวายใจ คุณโยมทำไปสบายๆอย่างนี้เดี๋ยวครอบครัวก็ ก็คืนสู่ปกติเพราะว่าตอนนี้ ความจริงมันก็ปกตินะ แต่คิดมากเอง นะทำใจสบายๆทั้งครอบครัว
หลวงพ่อเจ้าคะขณะนี้ลูกศึกษาในมหาวิทยาลัยเจ้าค่ะ มหาวิทยาลัยของลูกเนี่ย มีเพื่อนมากหน้าหลายตาลูกจะต้องเจอเพื่อนมากมายบางครั้งต้องทำรายงานด้วยกันเจ้าค่ะทีนี้ลูกอยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่าลูกควรจะวางตัวอย่างไรแล้วก็มีวิธีการเลือกเพื่อคบเพื่อนในอย่างไรเจ้าค่ะ
เจริญพร ดีแล้วที่ถามเรื่องนี้ เพราะไม่เฉพาะแต่คุณหนูหรอก ที่ การจะเลือกคบเพื่อนแล้วไม่รู้จะเลือกยังไง แม้แต่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยังเลือก เพื่อนยากเลย <laughs> รัฐบาลจะเลือกคนมาเข้าทีม ร่วมรัฐบาลเขาก็ยังคัดยากเพราะฉะนั้นการที่หนู <laughs> มาถามหามาตรการในการคบเพื่อนตั้งแต่ตอนนี้ถูกละ เพื่อต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นนายกหญิงคนแรกของเมืองไทยก็จะได้ เออมีวิธีการ ที่จะคัดเลือกทีมเอาไว้อย่างนั้นก็แล้วกัน ในการ คัดเพื่อนสำหรับคบค้าสมาคม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ทรงให้หลักเอาไว้ หลักขั้นต้นก่อน ที่เรามักเคยจะมักจะได้ยินกันมาแล้วล่ะว่า คบคนเช่นใดก็เป็นอย่างคนเช่นนั้น คบคน คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล แต่การที่จะเลือกว่าใครเป็นพาลใครเป็นบัณฑิต ใครเป็นเพื่อนแท้ใครเป็นเพื่อนเทียม ไม่หมูหรอกลูกเอ้ย <laughs> แต่ว่าถึงแม้จะไม่หมู ก็มีหลักง่ายๆอยู่สี่อยู่อยู่สี่ข้อด้วยกัน หลักอะไร ก็หลักเรื่องความรับผิดชอบอีกนั่นแหละ อีกละคือหนึ่งรับผิดชอบตัวเอง ซึ่งสำคัญที่สุดในโลกเลย เพราะไม่มีใครเราจะมารับผิดชอบตัวเราแทนเรา สอง แล้วก็รับผิดชอบ ต่อคนรอบข้างพูดง่ายๆเอาละขั้นต้น รับผิดชอบต่อครอบครัวของเรา สาม รับผิดชอบ ต่อสังคมส่วนรวม นั่นแหละส่วนรวมในที่นี้ของหนู ก็สถาบันการศึกษาที่เรียนอยู่นั่นแหละ อย่าเพิ่งรวมไปถึงขนาดประเทศชาติบ้านเมืองเลย แล้วก็ประการที่สี่ รับผิดชอบ ต่อศีลธรรมทางเศรษฐกิจเอาชัดๆอย่างนี้ครับ ข้อแรกก่อนรับผิดชอบ ต่อตัวเอง คุณหนูรู้นะ หน้าที่ของคุณหนูตอนนี้คือ เรียน เป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นการเรียนต้องไม่ขาดตกบกพร่องจ้า ชัดเจน นั่นเป็นหน้าที่ที่รับผิดชอบส่วนตัวเลยทางโลก แต่ในทางธรรม ต้องรับผิดชอบควบคู่กันไปด้วยอะไร ศีลห้าข้อจ้าเพราะมันเป็นต้นทุนแห่งความเป็นมนุษย์ของหนูเอง ชัดดีไหม โชคดีแล้วที่ได้เกิดมาเป็นคน ดียังไงเกิดมาเป็นคนดี เพราะว่าเกิดมาเป็นคนเนี่ย มีโอกาสที่จะได้ความได้ทำความดีสารพัด พูดง่ายๆสัตว์ในโลกนี้แม้มีเยอะแยะหลายประเภท แต่ว่าไม่ว่าประเภทไหนตั้งแต่เล็กจนโตกว่าช้างก็ตามที สัตว์เหล่านั้นไม่มีศักยภาพในการทำความดี เว้นเว้นอะไรเว้นคน วันนี้ชาตินี้ มีบุญได้เกิดเป็นคน ต้องรักษาความมีบุญความมีโชคตรงนี้เอาไว้ ก็บุญพื้นฐานที่ทำให้ได้เกิดมาเป็นคนอะไร ศีลของเรานะลูกเอ้ย เพราะฉะนั้นนะลูกนะ รักษาศีลของตัวเองให้ดี เพราะฉะนั้นถึงคราวคบใคร ก็ดูว่าไอ้เจ้าเพื่อนคนนั้นน่ะ มันรักษาศีลมันดีไหม ถ้ามันรักษาศีลไม่ดีช่วยมันแก้ไขด้วยถ้าช่วยมันแก้ไขแล้วมันไม่ยอมให้แก้ถอยไปเถอะ เพราะมันจะถอยหลังจากความเป็นคนไปเป็นอะไรซะอีกแล้วมันจะไปนั่งนับหนึ่งใหม่ <laughs> อย่าหลงไปนั่งนับหนึ่งใหม่กับมันนะไม่เอานะ เพราะฉะนั้นถ้าใครศีลไม่ดี ต่างคนต่างไปละดีเดี๋ยว เดี๋ยวคุณจะดึงฉันไปไหนสักก็ไม่รู้อ่ะนี่ข้อที่หนึ่ง รับความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบข้อที่สองคือรับผิดชอบต่อครอบครัวของคุณหนูเอง ใครล่ะ ก็คุณพ่อคุณแม่ของหนูกับน้องอีกคนรวมทั้งคนใช้ในบ้าน คุณหนูต้องรับผิดชอบให้ดี ทำไม คุณพ่อเหนื่อยนะหรือไม่เหนื่อย เหนื่อย ค่าเทอมเทอมที่ผ่านมานี่เท่าไหร่จ๊ะ ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบ เบิกจากคุณพ่อแต่ละทีแล้วถอนหายใจเฮือกทุกครั้ง นั้นอะไรที่กระทบใจพ่อ หรือจะไปเพิ่มงานให้พ่อ ต้องทำงานหนักมากกว่านั้นอีกห้ามจ้ะ ชัดนะ พูดง่ายง่าย ใช้เงินพ่อน้อยๆหน่อยดี แล้วจะช่วยงานอะไรคุณพ่อนะก็ช่วยไป นี่เรื่องแรกเลย ถนอมใจคุณพ่อด้วย เพราะเราโตแล้ว สอง ถนอมใจคุณแม่ด้วย คุณแม่อยู่บ้านดูเหมือนไม่เหนื่อยแต่จริงๆนั่นแหละเหนื่อย แค่ตามดูความประพฤติของคุณหนูก็ <laughs> คุณแม่ก็เหนื่อยแล้วไม่รู้นอนไม่หลับบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละนี่เป็นตัวอย่าง แต่จริงๆก็คือ คุณพ่อเมื่อต้องไปลุยโลกภายนอกก็เป็นธรรมดาคุณแม่ต้องระวังหลัง ต้องช่วยมองอนาคตคุณหนู ต้องดูรายละเอียดต่างๆเตรียมไว้ให้คุณหนูในอนาคตอีกสารพัดนะ เพราะฉะนั้นต้องถนอมใจคุณพ่อคุณแม่ให้ดี แน่นอนน้องอีกคนหนึ่ง ก็ต้องถนอมใจกัน คนใช้อีกสองคนในบ้านอย่ามองว่าเป็นคนใช้เลย มองว่าเขา เป็นสองคนที่มาช่วยคุณพ่อเรา หาเลี้ยงชีพ นี่เราเองก็มีหน้าที่จะต้องรับผิดชอบต่อครอบครัวเราอย่างนี้ เพื่อนคนไหน ที่เขาไม่รับผิดชอบพ่อแม่พี่น้องครอบครัวของเขา เตือนได้เตือน เตือนไม่ได้ ถอยเถอะ เดี๋ยวเชื้อไม่รับผิดชอบประเภทนี้มันจะลามมาถึงเรา อ่ะ เรามีหน้าที่อะไรอีกเออจะต้องรับผิดชอบ ต่อสังคมส่วนรวมละตั้งแต่ใคร คราวนี้ก็ต้องมาถึงสถาบันที่เราอยู่นั่นแหละ ตั้งแต่ครูบาอาจารย์ของเรา ที่สอนเรา ชื่อเสียงของสถาบันอืม ไม่ว่าการกีฬาไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นที่เกี่ยวกับชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยเรา ทำได้ก็ต้องทำ ทำไม ทำให้มหาวิทยาลัยของเราเครดิตดีเท่าไหร่ชื่อเสียงดีเท่าไหร่มันก็ย้อนมาถึงตัวเราเองอีกนั่นแหละหนูจบจากไหนจากสถาบันนั้นนั้นอ๋อสถาบันดังนั่นเหรอเจ้าค่ะแค่นี้หน้าเราก็บานเป็นกะโหลก ความรับผิดชอบ ประการที่สี่ คือความรับผิดชอบต่อศีลธรรมทางเศรษฐกิจ อะไร ก็ย้อนกลับมาเรื่องเดิม คือ อย่าเข้าไปแตะต้องอบายมุขทุกชนิด อ่ะหนึ่ง พวกสุรายาเสพติดบุหรี่ต่างๆไม่แตะต้องสองลูกเอ้ย ไม่ว่าเถิกไม่ว่าเทคเอาเถอะหน้าตาอย่างเงี้ยหลวงพ่อเชื่อไม่เข้า แต่ว่าระวังนะอย่าใจอ่อน พวกพระชวนไปเที่ยวคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรก็ดูให้ดี ไม่เหมาะไม่ควรก็อย่าไป เรามองภาพความรับผิดชอบ ต่อศีลธรรมทางเศรษฐกิจชัดเจนอย่างนี้ดูใครไม่มีความรับผิดชอบต่อศีลธรรมทางเศรษฐกิจเหล่านี้ก็จำเป็นต้องถอยถ้า ถ้าช่วยแก้ให้เขาไม่ได้ คุณหนู มองภาพเหล่านี้แล้วก็ เราจะเห็นว่าอืมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงละเอียดละออขนาดไหน ไปฝึกให้ได้ตามพระองค์ แล้วเราจะเป็นคนดี อยู่ในสายตาของพระองค์ตลอดไปทั้งชาตินี้ทั้งชาติหน้า แล้วก็ความตกต่ำจะไม่มีแก่เรา ได้รับความรู้จากหลวงพ่ออย่างนี้แล้ว ช่วยไปแจกจ่ายให้พรรคพวกที่สถาบันนะ แล้วก็พยายามเอาเถอะถ่ายทอดด้วยยัดเยียดด้วย ใช้เทคนิคให้ดีก็แล้วกัน ทำให้เขามีความรับผิดชอบทั้งต่อตนเอง ต่อ ครอบครัวของเขา ต่อสังคมคือสถาบันขั้นต้นคือสถาบันการศึกษา แล้วก็ศีลธรรมทางเศรษฐกิจด้วย ถ้ารับผิดชอบอย่างนี้กันทั้งบ้านทั้งเมืองตั้งแต่สมัยเป็นนิสิตนักศึกษา เราพอหวังได้ว่าอนาคตของชาติไทย ต้องรุ่งแน่นอน